www.glo.or.th แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล GLO Lottery Official และ Line Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ AM ความถี่ 891 กิโลเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา 14:30 น.ค่ะ รายนามคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2563 มีดังต่อไปนี้ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนายทศพลกฤตวงศ์วิมานเป็นประธานกรรมการ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมดร.ภูเวียงประคำมินเป็นกรรมการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทตรีสกุลจำกัดดร.ทัศพงษ์ชัยเลือดพงษ์เป็นกรรมการ ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี นางธราพรพรหมคตเป็นกรรมการ ผู้แทนภาคประชาชนนายปิยพงศ์ประสาททองเป็นกรรมการ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการกองสวัสดิการสำนักงานกำลังพลพันตำรวจเอกหญิงสุทธิสาวุฒิธรวิทิตเป็นกรรมการ ผู้แทนกระทรวงการคลังนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางสาวพิมพร